ครับ
โอเคออกมานี่หน่อย
เก้าอี้ว่างอยู่เด้อนั่งได้
โอเคยืนตรงนั้นไว้ โอเคหลังจากนี้ พวกนายจะถูกย่นเวลาให้ไปทำภารกิจ เพราะว่าฉันก็ไม่อยากจะรอนักบินแล้ว นักบิน จะ standby เครื่องรอหลังจากที่พวกนายออกไป 15 นาทีหลังจากนี้
เดินนะ ระวังด้วย
ด้านหน้าเป็นรถ
ขวา
จากอินเดีย ข้างหน้ามีรถ
สวนมานะ
รับทราบ จากทาง Hotel ครับ Hotel รถของเรา strike กับทาง civilian ครับผมแต่คาดว่าเขาไม่เป็นไรครับ
ข้างหน้าเข้าจุดโฮหนึ่ง
ครับพี่
วิทยุขึ้นแหละ115
115
คนหนึ่งแล้ว
สามแยกหน้าครับสามแยกนี้จุดโฮหนึ่ง
ของเราเลยไปไหม
เออไฟ
แอมบู
Hotel shot fire Hotel shot fire Hotel Indian check
พลังข้างหลังเฮ้ยระวังรถระวังใครลงรถปะ
นี่ขึ้นมาแค่นี้
จอดแค่บ้านลงไปเคลียร์นะ
โอ้โหคนแม่พี่
ออกเดินขึ้นเนินซ้ายไปขึ้นเนินซ้ายไป คนว่างเดินซ้ายไป
รถจะขยับอยู่รถจะขยับอยู่ ยัง
โอ้ฟัง
ข้างในเคลียร์ข้างในเคลียร์
นี่เนี่ยเราส่งคนขึ้นไปคือเคลียร์เนินซ้ายของเราทางนอกให้ตลอดเลย
คนเดินเคลียร์
จากทาง Hotel รับทราบครับ Indian Hotel take ทำการ cover ท่านอยู่
มีอะไรอยู่ตรงนู้นวะ
หา
ครับผมเป็นไงบ้าง
เพื่อนปะ
หมดเคลียร์
รายงานเข้ามาไป
จากอินเดียนอีกให้ขังกลับไป จากอินเดียนกลับไป
ไม่ต้องเรียกรายงานไปเลย
นี่เดียนเราถูกแอมบูชที่จุดโฮหนึ่ง
เบรกเบรกเรา Indian เบรกเบรก Hotel ทักหลังเรารถข้างหลังเรา
อย่างมันอะ <laughs> ตัวเดียวใส่หมดแม็กเลย
แต่ยิงว่ารถระเบิดเลยเฮีย
น่าจะเป็นฝั่งนู้นมั้งยิง
คนเดินเท้าเดินไปเนินเขานั่นเลยเซาเวส238เดินไปเลยระหว่างนี้รถประกบด้วยคู่ขนานไป
จาก Hawk 21 ถึง Hotel ได้ยินไหมครับนี่ check in จากทาง Hotel ครับ50ส่งข่าว
คุณบูดี้ได้ยินผมปะ แต่ผมพูดวิทยุไม่ได้วะ กดแล้วไม่ได้
ได้ครับตอนนี้ทาง ไอ้ฮอกจะถึงพื้นที่ในอีก30วิครับ
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน
จาก
115เช็ค
จากฮอกถึง Hotel ครับฮัลโหล จากเราถึงจุด LC แล้วครับอีก10วิจะลงจอดอ่ะ
ผมว่า
ขอ confirm ด้วยว่าท่านอยู่ในพื้นที่
ผมว่า 152
จากทาง Hotel ครับผมทางเราไม่อยู่ในพื้นที่ LC Tango X-ray ครับตอนนี้เราอยู่ที่ Marker Hotel ครับ พื้นที่สีเขียวถูกต้อง พื้นที่ Confirm Green Zone ครับ Confirm
ขนมที่เดินเท้าบนรถมี AT นะ เฮ้ย
Godfather offline
นอกจากจะมืดแล้วยังตามัวอีก
ทำไมไม่โทษคนนะ
เอ้าไม่ผมหมายถึงคนนั้น
Hotel 50 ถึง Godfather ครับผม
มาวิ่งชนรถเฉย
เอาคนขับก็มืดอ่ะ โทษที
ขับมืด
เฮ้ยช็อตไฟช็อตไฟช็อตไฟ
ไป โอ้ก่อนรถโอ
sniper ปะวะ
ลองหัวแตกเพื่อนเลย เห็นปะไม่เห็นละ
แนวป่าทาง225 224แก้ไข221
50แจ้งครับจากฮอกนะส่งตัว infantry 2นายครับที่จุด LC Tango X-ray 50 Hotel ถึง Hawk One ครับผมขอบคุณมากครับผม
221
Hotel ถึง Godfather 50 ครับ
ลบไม่เกิน5ประมาณ
ระวังนะมี man down
โหเยี่ยมแม่นจังวะ
Hotel ถึง Godfather 50 ครับ
เอาล่วงละล่วงละ
Godfather offline ครับ จากรับทราบครับ Godfather offline
ข้างหน้า เอาลากคนเจ็บไปข้างหลังรถข้างหลังเลยส่วนข้างหน้าทำการแฟง คนขับได้ยินไหม
เอาคนขับไปแทนข้างหลังไปแทนไหม
คนขับเดี๋ยวจะเอา
ไม่ได้
คนข้างๆเดี๋ยวขึ้นไปแล้วมึงก็ขับไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ไป deploy คนโอเคไหม
ยิงมากะ เอ๊ะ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 หาไม่เจอ
ไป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 
มอท่า
ไอ้ข้างหลังเอาคนเจ็บขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปก่อน
เขาบอกให้เอา
ไปขึ้นเลยขึ้นเลยโอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
Hotel ถึง all call sign ใน50เบรกเบรก
ขึ้นขึ้นขึ้น
มี mortar ครับย้ำอีกครั้งครับผม
ขึ้นตรงประตูเพื่อนนะ
ครับผม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนเร็วเร็วเร็วเออแหละเกาะแม่งเลย
เออเอาวิทยุมาผิดสวยแล้ว
เป็นไรอ่ะไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินใครพูดเลย
ขึ้นไปเคลียร์ขึ้นไปเคลียร์ข้างหน้า
คอนเนอร์ถึง squad lead ตอนนี้คนเจ็บ
แจ้ง enemy sniper possible ที่ตึกแรกสุดมุมขวาฝั่งทิศ north east สุด
ปืนแล้ว copy เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถหนุ่มๆขึ้นรถ
ตำแหน่งขวาสุด north ของเมืองใช่ไหม
Affirm ตรง marker A1 marker A1 คาดว่าเป็นตรงนั้น
copy copy
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
เตรียมซิงเลยพนม
เลยเชียเลย
ไปเลยพี่ดิ
แล้ว
ไป
ระวังตามหน้าต่างในเมืองนะเห็นแบบๆอยู่
จากอินเดียถึง hotel คุณสามารถจัดการได้ไหม
เป็นไปไม่ได้ครับ พวกเราไม่มีอาวุธที่ยิงไกลได้ขนาดนั้นครับ
ก๊อปปี้ครับ
50 Star 12 check in ครับ
สวย
Hotel confirm check in Star 12
อีกนิดนึงได้พี่
Star 12
ได้
ที่จุด CP2 ครับ Charlie Papa 2 Affirm ครับผม Charlie Papa 2ครับผม standby
อีกโอเคพอละ
อย่างเงี้ย
Star 11 check in again standby for Tango X-ray Star 11 Affirm standby Tango X-ray
เห็นเนินต่ำข้างล่างไหมถ้าเราออกไปอ่ะมันจะมีเนินต่ำอยู่ไปตัวแหละส่งรถ cover นะ
เอาไปรถ cover นะ
โอเคเอาเลย
เดี๋ยวทีมเท้าเดี๋ยวเตรียมออกด้านขวาลงเนินแล้วก็ใช้เนินไปกับบังไป cover แล้วก็ลงเนินด้านข้างหน้าเราไปประมาณ100 เมตร
ทีนเบิร์นเท้าลงไปลงไปลงไปข้างล่างเออนี่ เฮ้ยเคลิกไม่มีวอลเหรอ
ไม่มี
วิ่งตามลงไปข้างล่างตามทีมไปอ่ะ
โอเค
อ๋อที่มาบอกว่ามันเอามาวอลมาคนละรุ่นอะนะ
ใช่
เฮ้ยแม่ม
นี่ขยับขึ้นไปด้านบนหน่อย
ได้เดี๋ยวผมหามุมมา
เอียงข้างเลยคนข้างจะยิงเลย
เห็นไหม
รถอีกคันก็ขยับขึ้นมาก็ได้นะเผื่อมันติดแนวยิงเนี่ย
มันมีคนขับแค่คนเดียว
คอไซ
ไอ้ป้อมคนเดียว
พบรถตีตะขาบไม่ทราบประเภทไม่ทราบฝ่ายทางเซาของเราครับ
ไอ้ข้างหลังดูขึ้นมาเนี่ย
อะไรพี่
คันเล็กกำลังไปไอ้ที่อยู่ตรงต้นอะไรวะต้นปาล์มอ่ะตรงนี้เลย
ไปนู่นไปนู่น ขับเขาแล้วไปก่อนอ่ะขับไปก่อนพี่ขับไปก่อน
โอเค
ข้างหน้ามี friendly เราอยู่ข้างหน้า
แจ้งจากทาง Hotel Indian ครับผม Enemy APC และ Enemy Technic ขออภัย APC และ Technical ไม่ทราบฝ่ายกำลังไปทางภารกิจตรงเมืองท่านครับ
มีคันนี้ผมในวอลไหม
ใจเย็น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 ฮัลโหล
ย้ำอีกแจ้งเพิ่มเติม approaching east ย้ำอีกครั้ง unknown contact approaching east
บังเอา
South east South east มีรถตีตะขาบเข้ามา
เหี้ยตีตะขาบ
เฮ้ยนั่น
ไกลไหม
ใช่ปะ
อะไรวะแต่ว่าตีตะขาบ
ทางซ้ายทางซ้าย
Indian confirm hostile ย้ำอีกครั้ง APC และ Technical confirm hostile
ก๊อปปี้ของเราแต่ไอ้ที่มันใช่ของเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยิงดิ
รายงานเข้ามาไปดิ
ไอที่ยิงแม่งเลย
รถใครวะ
AT เตรียม AT แล้ว
ก๊อปปี้ขอระยะ
อินเดียเดี๋ยวคอมา
200 200เลย
คอมาเด้อ
ระวังระวังระวัง ยิงยิงยิงแล้วหลบหลังรถยิงแล้วหลบหลังรถ หมอบอกว่าเนี่ยมันลงมายิงอ่ะ
ไอ้รถ M2 ก็ยิงเข้ารถมันบาน
นั่นก็ไม่ใช่
แบ็คบาร์แบ็คบาร์แบ็คบาร์
เคลียร์เคลียร์
กลับมาออนไลน์
เชียร์ฟ้าเชียร์ฟ้า
เคลียร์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 
เอาซ้ายซ้ายไปอีก เคลียร์เคลียร์
ก็จะถึงเนี่ย
เอเดียน
ว่ามาเลย
เราพบรถ ambush เข้ารถAPC เข้ามา ambush ที่เมืองเรา
โอ้ยแย่วะ
ต้องการแล้วก่อนไหม
กระสุนแจ้งครับจากสตาร์21ครับ11มีอยู่นะ standby อยู่ครับ
โอเคผมไป โอเค หัวเท้าเดี๋ยวเราจะอ้อมซ้ายเข้าเมือง แตะประตูที่ประตูแรก ส่วนรถทำการ cover หลังจากที่เราเข้าประตูไปแล้วให้รถขับมาได้เลย
เอาไป
ไอ้ ตาม
ตัดไฟตัดไฟตัดไฟ
จากลอนดอนครับ50
บนระเบียงบนระเบียง แบริ่ง228
ตามไปตามไปตามไป
คอปปี้ด้วย228
มันไม่เอาหมวกเหล็กมากันเหรอวะน่ะ
50 Indian ครับจากลอนดอน
เขาคุยกันแล้วเขาไม่
อินเดียได้ถึงตัวเมือง
เรามี Star 11 กับ Star 12 standby อยู่
มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้าง
เรียกใช้50ได้เลย call sign ของ air support เป็น Little Bird ติดปืนนะครับ แล้วก็ call sign เป็น Star 11 กับ Star 12 ครับสองเครื่อง
ตอนนี้เราขอ cancel ไว้ก่อน
โอเครถ move มาเลย
move ละ ออกไปป่ะ
อย่าบึ้มเด้อสาม
คนข้างหน้าข้างหน้า
ขวาพี่จี
ผมแพงตรงรถมอไซค์ยิงอัดไปเลยยิงอัดไปเลย
แจ้งจากทาง Hotel ถึง Godfather ครับ
มอไซค์อัดเอา
เฮ้ยบางคน
มอไซค์แม่งบึ้มบึ้ม
เสียงรถจะขับ
Hotel ถึง Godfather 50 ครับ
เฮ้ยใครมาขับมอไซค์
Godfather
มันขับมอไซค์หนี
Godfather ครับผมจาก Hotel ในตอนนี้ตำแหน่งของเราตรงตำแหน่ง marker Hotel นั้นไม่สามารถช่วยการสกัดทางทีม Indian ได้เลยช่วยเสริม Indian จากการสกัดศัตรูได้เลยครับผมทางเราต้องเปลี่ยนตำแหน่งครับผม advice ครับ
ไอ้เหี้ยแม่งขับมอไซค์หนี
ยืนยันตามคำสั่งของคุณเลย
รับทราบครับผมทางเราสามารถปรับได้ตามเหตุสมควรนะครับ
โอเค
คอปเป้ยืนยัน
กำลังไล่เคลียร์อยู่
หมอผมโดนยิงแขนขวาหัก
กำลังไปตรงไหน
รถคันสอง
รถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์ขับมาแล้ว ทิศขวาทีม
เฮ้ยเอามันให้ล่วงเอามันให้ล่วง
จูเลียนหรือเปล่า
นี่ไงกระเด็นเลยที่ผ่าน แองโกดาว
มอไซค์ตาย
คนที่ไม่ใช่คนขับแล้วก็ไม่ใช่คนปืนลงมาสมทบด้านหน้าเลยอะไรบ้าง ได้ยินหรือเปล่า
เราทราบแล้ว
ชิดซ้ายชิดขวาอย่าฉีก
Hotel ถึง Godfather ครับผม ตอนนี้ทาง Hotel ทำการเข้าตีเมืองอัลชามาในพื้นที่ ISIS Confirm แล้วนะครับผม เรามี civilian หนีออกมาจากทางตัวเมืองออกไปทาง west แล้วนะครับ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าสกอต สวย โอ้ไปยิงแม่งเลยเดี๋ยวผมยิงให้ confirm แม่งเลยมันไส้
โอเค ตรงจิมติด เข้าประตูนั้นได้เลย
ทำรถก่อนก็ได้นะ หยัดน้ำมัน
เอออ่ะโอเคโอเค
เออ ถึงจะได้เบาด้วย
เฮ้ยแต่เราเข้ามาปล้นน้ำมันเขาไม่ใช่เหรอ
เออจุดน้ำมันอยู่ที่อีกที่หนึ่งพี่ ใช่ใช่ใช่
เรามาขโมยน้ำมันเขา เรามาประเทศเขาเพื่อขโมยน้ำมัน
ใช่แล้วน้ำมันมันเยอะดีกูขอแล้วกัน
โอ้โหเติมแค่ฮัมวีคันเดียวมัน ไม่โอ้มันไม่แบบมันไม่ประเทศไม่ล่มจมหรอก
เออ
เออเออเออขอสักนิดสักหน่อยไม่เป็นไรไอ้เหี้ยคนเหมือนกันขอหน่อย เสียวหลังว่ะ
ไปดูหลังอยู่
มีคนดูหลังอ่ะ
โอเคหมอหมอหมออย่าตายนะหมอ
อย่า
มีคนเดียวซะด้วยไอ้เหี้ย
มาเร็วอ่ะมาเร็ว